หลักการการใช้ยานะครับ เราต้องมารู้ก่อนว่าเราจะใช้กับอะไร และเราต้องรู้ก่อนว่า ไอ้วงจรชีวิตของแมลงของเพลี้ยเนี่ย มันเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มันใช้เวลากี่วันนะครับ อย่างหวี่ขาวเนี่ย มันจะมีอายุอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ในการพัฒนาตัวเองเริ่มตั้งแต่ไข่จนถึงตัวแก่เต็มวัยเนี่ย มันจะมีอยู่สามช่วงนะครับ และไม่ใช่เฉพาะหวี่ขาวนะครับ จำพวกเพลี้ยทุกชนิด พวกเพลี้ยไฟพวกไรต่างๆ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีช่วงฟักตัวคือช่วงตัวอ่อน และช่วงเจริญวัย และก็ช่วงตัวแก่ ช่วงที่กำจัดง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือช่วงตัวอ่อนนะครับ การใช้ยาเนี่ย มันต้องใช้ยาแบบ หนึ่งกลุ่มยา สอง บวกยา บวกยาหมายถึงผสมยานะครับ ผสมตัวยาอย่างเช่น เอากลุ่มหนึ่งมาผสมกับกลุ่มสี่ หรือจะเอากลุ่มสี่ไปผสมกับกลุ่มสิบ หรือผสมกลุ่มสิบสี่ก็ได้นะครับ คือจะเอากลุ่มไหนผสมกับกลุ่มไหนก็ได้นะครับ การผสมตัวยาเนี่ยมันผสมได้ทั้งนั้นนะครับ ที่มีบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องกลุ่มนั้นผสมกลุ่มนี้กลุ่มนี้ผสมกลุ่มนั้นสิถึงจะได้ จริงๆมันผสมกันได้ทุกกลุ่มนะครับ เพียงแต่เราต้องแยกตัวยาเอากลุ่มหนึ่งมาผสมกลุ่มสองก็ได้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อกลุ่มหนึ่งมาสองขวด ตัวยาคนละยี่ห้อ แล้วเอามาผสมกัน ประสิทธิภาพมันก็เหมือนเดิมนะครับอาทีนี้เราผสมกลุ่มยาได้แล้วนะครับ ก็ให้ผสมจำพวกยาคุมไข่นะครับ สารคุมไข่เนี่ยที่ใช้กันได้ผล มันก็มีหลายยี่ห้อมีหลายตัวนะครับ แต่ที่ใช้กันเยอะก็คือจำพวกไวท์ออยล์มันจะมายับยั้งการลอกคราบ ยับยั้งการฟักตัวของแมลงทุกชนิดนะครับ สามารถที่จะผสมกับยากำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงได้ทุกตัวนะครับ เนี่ยหลักการการใช้ การฉีดการพ่นเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบ วันเนี่ยสามครั้งนะครับ จะให้ดีสี่ครั้ง